รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
ก้าวต่อไปบนโลกใบใหม่ จะเป็นยังไงไม่ต้องกลัวให้มันได้รู้กันไปจะยากสักแค่ไหนยังไงฉันก็ต้องลอง ก้าวต่อไปบนหนทางใหม่ๆแค่เตรียมตัวเราให้พร้อมอย่ามาทำเป็นยอมฉันขอร้องจงสู้ไป ลูกจอมีไว้ให้ลิงถืออย่ามาทำยืนบื้อรีบโยนมันทิ้งไปล้มบ้างลุกบ้างอย่าหวั่นไหวหนทางอีกไกลใส่ใจแค่นั้นพอที่ผ่านมาชีวิตมันภาพฝันสุขทุกข์ก็เหมือนควันเกิดมาก็ดับไปสิ่งสำคัญคือก้าวกันต่อไปวัยรุ่นผมกันไหมเราไปด้วยกันก้าวต่อไปบนโลกใหม่ๆจะเป็นยังไงไม่ต้องกลัวให้มันได้รู้กันไปจะยากสักแค่ไหนยังไงฉันก็ต้องลองอย่ามาทำเป็นยอมฉันขอร้องจงสู้ทำเป็นยอมฉันขอร้อง จงสู้ไป
น้องครับ มีห้องว่างเหรอครับแพงไหม
ไม่แพงค่ะ เดือนละ5,000
2,000ได้ไหมครับพอดีว่าผมสมัครงานอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้งานเลย
ไม่ได้ค่ะ เชิญป้ายหน้านะคะ โอ้ย
ไป
มึงสิไป
ไป
นั่นแหละต้องไป
เฮ้ยพอแล้วตบตาเสียจอเลยไป เฮ้ย พี่เป็นไรไหมเฮ้ย เสือกเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เหยียบใช่ไหมรู้ไหม เฮ้ย คุณครับเป็นไรไหม หยุดเถอะพี่ เหนื่อยไหม โคตรเหนื่อย หยุดเถอะนะพี่ ผมขอให้พี่เลิกเป็นโจรเถอะนะครับ เอางี้ ผมมีอยู่40ผมให้พี่20เรามาแบ่งคนละครึ่งนะพี่ แล้วก็ เอา20 บาทเนี้ยไปสร้างตัว แล้วก็เลิกเป็นโจรเถอะนะพี่
พี่สัญญาจะเลิกเป็นโจร ด้วยเงิน20 บาทนี้ พี่จะทำให้เป็น20 ล้าน
โชคดีนะครับพี่ นี่ของคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เขาก็หล่อดีนะ ทำไมกูไม่ชอบเขาวะ เหมือนมีกลิ่นแปลกๆกลิ่นต้องห้ามอ่ะ ช่างมันเถอะ พี่ลืมเรื่อง 5,000 ไปเลยนะคะ แค่มีพี่อยู่ชีวิตหนูต้องปลอดภัยแน่นอน พี่มีเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นได้เลยค่ะ
จริงเหรอครับ งั้น1,000
2,000
อ้าว แล้วไหนบอกว่ามีเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นไง
โอ้ยพี่หนูก็ต้องใช้เงินด้วยไง
2,000ก็2,000ครับ
วันนี้แหละปูนจะต้องตกเป็นของชิด ดู AV มาเพื่อการนี่แหละ
ปูนจ๋า
พวกแกทำอะไรกันเนี่ย เนี่ยพี่แผ่นดินลูกบ้านคนใหม่ของกู
ลูกบ้านบ้าอะไรของมึงเนี่ยทำไมไม่หาผู้หญิงมาเช่าวะ
ผู้ชายอะดีแล้วเกิดมีเรื่องอะไรขึ้นมาจะได้ช่วยเหลือกันได้
อืม
เมื่อเช้าเนี่ยนะกูเกือบเอาชีวิตไปทิ้งกับเสาไฟแล้ว ถ้าไม่มีพี่ดินช่วยไว้นะ กูต้องตุยแง่ๆเลย
แหมไม่ขนาดนั้นหรอกครับน้องปูน
มึงไม่ต้องพูดเลยนะไอ้ปูนยังไงกูก็ไม่ยอมให้มึงเอาผู้ชายแปลกหน้าเข้าไปอยู่ในบ้านหรอก ถ้ามึงอยากมีผู้ชายมาอยู่ในบ้านนะใช่ไหมได้กูเนี่ยจะเก็บเสื้อผ้ามาอยู่มึงเอง
ค่ะ ไม่ต้องพูด กูจะให้พี่ดินอยู่ที่นี่ส่วนมึงมาทางไหนก็เชิญกลับไปทางนั้นเลยโอเค
โอ๊ย ฮัลโหลครับแม่ แม่ครับที่จะย้ายบ้านแล้วนะแม่
อะไรของเขา
ปล่อยมันบ้าไปพี่
ก้าวต่อไปบนโลกใบใหม่จะเป็นยังไงไม่ต้องกลัวให้มัน